แอวแน่สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น Tower of Hell อีกละ เนื่องจากว่าช่วงนี้อินกับแมปหอคอยก็หยุดอัดไม่ได้สักทีเนี่ยฮะ ฮะ จะเล่นไปถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไอ้ Tower Tower เนี่ย จะเลิกเล่นเมื่อไหร่อาจจะแบบอาจจะเบื่อเอ้ยพี่เลิกเล่น Tower of Hell ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ไม่เลิก <laughs> ไม่ไม่มีวันเบื่อแน่นอนอะ โอ๊ยอุ้ย โอ๊ยโอ๊ยไออา วันนี้ก็ไม่มี challenge อะไรจะมาทำนะคะ เพราะว่า <coughs> ยังไม่ค่อยเก่ง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพอพูดแบบยังไม่ค่อยเก่งก็คือตายเลยอะ่ะ อืม เป็นไงล่ะ เมื่อกี้ <coughs> เมื่อกี้ เข้า private server ที่มันแบบ คือเซิร์ฟน่าจะเต็มหมดหมดแล้วอะ อืม เซิร์ฟน่า น่าจะเต็มหมดทุกเซิร์ฟแล้วอะเมื่อกี้มันก็เลยแบบเด้งเข้าเซิร์ฟ วี ไอ พี แบบ เซิร์ฟเซิร์ฟห้องคนเดียวแบบฟรีให้แล้วก็ชนะไปรอบหนึ่ง เท่าที่จำได้ชนะ Tower of Hell ไป สามสี่ รอบแล้วมั้งอะ จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคะ ว่าชนะไปกี่รอบแล้วเนี่ย เพราะว่ามันก็อ่า ตุย ไม่มี challenge จะมาทำกับทุกคนอีกแล้วก็คือเดี๋ยว เข้า Pro Tower ก่อน อุ้ย อยากจะบอกว่า Pro Tower เนี่ย บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า Pro Tower เนี่ย มันมีดีอะไรนะคะ ก็ Pro Tower เนี่ย มันจะยาวขึ้นนะคะ แบบ Pro Tower ใน Tower of Hell อ่ะ มันจะยาวขึ้น แล้วก็ พอยาวขึ้นใช่ไหม ก็ได้เงินเยอะขึ้น อืม พอยาวขึ้นมันก็ได้เงินเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นแนะนำว่ามาเล่น Pro Tower of Hell กันได้นะ สำหรับคนอยากเปลี่ยน map ก็ให้เข้าประตูไอ้ขาวๆข้างล่างนั้นไปอะนะ มันไม่ได้ยากอะไรเลยก็ ก็ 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 อืม นั่นแหละ เข้าประตูไปได้เลยนะ โอ้โห ขึ้นมาข้างบนนี้ได้ยังไงกันเนี่ย คือตัวเองก็งงว่าตัวเองอะผ่านมาได้ไง คือจริงๆว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เก่งอะไรเลย โอเค เพิ่มมาสี่นาทีซะหน่อย ฮึบ โอ้ย ไอ้ไอ้ยา โอ้ย เจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน โอ้ย ตก ทุกคน อัดมาสามนาทีคือหัวร้อนละ เพิ่งอัดมาสามนาทีก็หัวร้อนซะแล้วนะ หัวร้อนซะได้ <coughs> อ่า ทุกคนคิดถึงร่างจิ้งจอกหางรุ้งกันไหมสำหรับ ใครถามว่า ชุดเนี้ยกี่ Robux ก็ห้า Robux เท่านั้นนะจ๊ะอาจจะสงสัยว่า อุ้ยแค่ห้า Robux เองเหรอมันถูกกันไปหรือเปล่าไม่มันไม่ถูกเกิน อาจจะคิดว่าแบบ นี่มันไม่ใช่ราคาของชุดแล้วแหละนะ ก็ ซื้อแค่เป็น pants อย่างเดียวไงแต่ว่ามันเป็น ชุดไอเดสมาให้เลยอ่ะอืม ก็ถือเป็นหนึ่งชุดน่ารักน่ารัก สำหรับ คนรักการ เอ่อสะสมชุดน่ารักน่ารักหลายๆร้านก็ ลองดูที่โปรไฟล์เราได้นะ โปรไฟล์เราก็ มันก็จะบอกอยู่ว่าเราใส่เสื้อของ ของใครบ้างเสื้อใส่เสื้อเอ่อ ใส่เสื้อตัวไหนอยู่อะไรแบบเนี้ยโอ้ยตกโอ้ยตกเกือบเกือบเกือบ ไหนๆเวลาก็จะหมดแล้ว เรามาเต้นรอเวลากันดีกว่า แล้วก็สำหรับใครที่ถามว่า เปิดหน้าเล็งลี่ได้ไหมอ่ะ สำหรับใครที่ถามเรื่องเนี้ย ก็จะบอกค่ะว่าไม่ยังไม่พร้อมเปิดนะตอนนี้นะคะ ทุกคนจะต้องอยู่ไปจนให้ถึงวันที่เราเปิดหน้าเล็งลี่ให้ได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยู่ต่อ bye bye นะคะ คุณต้องมีความอดทนนิดนึงเข้าใจไหมเออ อืมมันต้องมีความอดทนนิดนึงไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเปิดหน้าเล็งลี่ดิเบย์คือแบบอยู่ดีๆมันจะให้เปิดไม่ได้ นะ อยากให้มีเป้าหมายไงไม่งั้นยอด sub ก็ไม่พุ่งสักทีอะเธอ เศร้า มันชีวิตมันก็เศร้าอย่างเงี้ยแหละโอเคไม่เป็นไรเราไปเล่นหอคอยกันเลย รอบนี้มาในเอ่อความ ความบ้าระเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจของฉันไม่ใช่มั่ว มั่วเฉยๆ <coughs> มั่วเก่งจัง ทุกคนก็จินตนาการไปก่อนละกันว่าหน้าลิงลี่เป็นยังไง จะสวยจะน่ารัก อ้ายจะยังไงอะไร ก็ลองพิมพ์ทายกันได้ว่าหน้าลิงลี่เนี่ยจะสวยน่ารักปงปิงสลงหลังหลังงงงังอะไรเนี่ย อุ้ยมั่วแล้วเนี่ย <laughs> คำศัพท์แต่ละอย่างของเรานี่คือแบบเอามาจากใครอะอย่างมั่วเลย คือแบบว่า ตอนแรก เงินใน Tower of Hell เราก็ถึงพันแล้วนะ แต่ เราซื้อไอเนี่ย ไอไอไอโลโลเนี่ย Invisibility เนี่ย อืม ใช่ ซื้อแบบจนตังหมดอะทุกคนคิดดูดิ <laughs> มันมีความขนาดไหนกัน เอ้ย เอ้ยเอ้ย ทุกคน ต้องตั้งใจไว้ดี เอ้ย <laughs> ลุ้นมากอะ คนลุ้นมาก Be like this โอ้โห โอ้ย กว่าจะผ่านเนี่ย ผมลิขิตชัดๆ อ่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าพรมเช็ดเท้าคืออะไรผมด่านนี้ง่ายเลย <laughs> คือใน Tower of Hell มันคือมีด่านง่ายมากขนาดนี้เลยเหรอทุกคน โอเค ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงแล้วนะ อ่ะบางคนอาจจะสงสัยว่า อุ้ยพรมเช็ดเท้าเนี่ยมันคืออะไรนะคะพรมเช็ดเท้าคือพรมลิขิตนะคะ แต่ว่าเอามาแปลเป็นคำล้อเลียนทำให้เกิดคำว่าพรมเช็ดเท้าขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคนที่สงสัยก็ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปแล้วนะคะ ตอนนี้ถือว่าคลายความสงสัยทุกคนได้แล้วนะคะ คลี่ ไอ้ ไอ้อะไอ้อะ ไอ้อะ ไอ้ทำไมมันไม่ได้อะเธอทุกคน ไอ้ไอ้อะ โอ้โหอ้า คน <laughs> โอ้ย อุตส่าห์มีเวลาให้ตั้งเยอะแต่ขอโทษนะฉันคงต้องไป Noob Tower แล้วล่ะเพราะว่าฉันไม่เก่งพอที่จะชนะหอคอย อันแสนจะยากเย็นหัวร้อนได้นะคะ เอ้ย งั้น เรามาเริ่ม challenge ตั้งแต่ณบัดนี้กันเลยดีกว่า challenge ห้ามหัวร้อน หัวร้อนแล้วปิดคลิปทันทีทุกคน จะสงสัยว่าเฮ้ยเมื่อกี้เป็นการหัวร้อนหรือเปล่าเมื่อกี้ยังไม่นับนะเมื่อกี้ยังไม่ได้นับอืมเมื่อกี้ยังไม่ได้นับเริ่มตัวเนี้ยแหละ เริ่มตอนเนี้ยแหละ โอเคเริ่มโอเค ไปเจอ ก็เจอแต่ด่านยากๆอะไรแบบเนี้ยก็ โอ้โหโอ้ยโอ้ยอยากให้ลิงลี่เล่น obby เป็นจังเลย จะได้มาเล่นเล่นด้วยกัน แต่ก็นะ <sighs> ลิงลี่เป็นเด็กไร้ซึ่งความสามารถนอกจากการทำให้คนอื่นขำมาก็ไม่มีความสามารถอื่นๆเลยนะที่ดีเด่นอะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ดึงดึงผู้ติดตามได้นะคิดว่า อืม ตลกคาเฟ่ อืมเลยอะ เด็กตลกคาเฟ่เอ้ย ไอ <laughs> เมื่อกี้แค่แบบตกใจเฉยๆได้นับว่าเป็นการหัวร้อนนะ ใครบอกหัวร้อนโดนโดนโดน โดน โดนลบความคิดเห็นนะ ใครบอกว่าเราหัวร้อนไม่มีหรอก เออ พูดจริง ออกจะพูดจริง เดี๋ยวโดนลบความคิดเห็นอะ อย่า อย่าพิมพ์อะไรไม่ดีมานะ เช่นเฮ้ยเรานี่นะ ไม่ใช่นี่คือการกังวลเฉยๆ เข้าใจป่ะ กังวลว่าแบบฉันจะตกอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องมีกันบ้างป่ะ กังวลว่าแบบฉันจะตกไหมอะไรแบบเนี้ยมันเป็นการลุ้นนะคะ เอ้ย ไอ้ ไอ้ยะไอ้ยะ สำหรับตอนเมื่อ จะจะบอกว่าเมื่อก่อนก็ก็ไม่เชิงอะตอนนี้มันก็ยังไอ้นี่อยู่นะ เออทุกคน อืมขอขอบอกอะไรหน่อยสำหรับคนที่โดนลบความคิดเห็นบางทีนะคะ บางทีเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนลบเองนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทีมงานค่ะ เพราะว่า ช่องเราไม่มีทีมงาน โอเค โอเคเลยจริงๆนะ เออโอเคเนาะ ก็คือเป็นบอทนะคะ บอทบอทของเรามาลบนะคะ แบบระบบมันลบเองอะ่ะ เออ จะ จะ จะเรียกบอทมันก็ มัน มันไม่ใช่บอทอะ มันเป็นไอ้นี่ระบบมันมาลบ เออ ระบบมันมาลบความคิดเห็นบางคนที่แบบพิมพ์ พิมพ์แบบคำหยาบมาอะไรอย่างเงี้ย จะโดน จะโดนเอาความคิดเห็นออก แล้วก็ให้เราเลือกว่าแบบ เอ้ย เธอจะกดลบความคิดเห็นนี้ไปหรือเปล่าอ่ะ คือถ้าเกิดเราแบบกดกากบาท ความคิดเห็นนั้นก็จะถูกลบทิ้ง แล้วก็เอาไปอยู่ในถังขยะทันทีนะจ๊ะ ไม่ต้องตกใจ โอ้โห น้ำลายเต็มจอแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ย อันนี้น่าจะถือเป็นการหัวเราะแล้วล่ะแต่เรายังไม่ปิดคลิปเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินเนาะพี่ ผมอะคิดดูวันๆมากแบบโอ๊ย ทุกคนคะจิ้งจอกจะหัวเราะนะคะเนี่ย <coughs> สำหรับใครที่อยากดูจิ้งจอกหางรุ้งใน เวอร์ชั่นเซเปโตก็ไปดูกันได้นะคะ โพสต์เกี่ยวกับเอ่อไอ้จิ้งจอกในร่างเซเปโตอยู่แต่ว่าในร่างนั้นนะมันไม่มีหางอะดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีหางวางขายหรือเปล่าแต่ถึงมีขายยังไงผมก็ ไม่ซื้อหรอกเออไม่ยวนซื้ออะโอ้โห อย่างนี้มันประหยัดเกิน ไม่รู้เหมือนกันประหยัดประหยัดอะไรประหยัดนักประหยัดหนานะคะ มีตั้งสามสิบเซมก็ไม่ใช้บู เป็นอะไรเนี่ย คือรู้สึกตัวเองก็แบบหัวเราะนะแต่ยังไม่ปิดคลิปดีกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราตายอะทุกคน ถ้าเกิดเราตายครั้งนี้ก็คือจะปิดคลิปแล้วนะ คือแบบอ้อยหัวเราะไม่ไหวแล้วเลย คือจริงว่าทุกคนถ้าแบบ ถ้าเกิดแบบว่า ทุกคน แบบว่า แนะนำว่าอย่าพิมพ์อะไรที่มัน อืมแนะนำว่าอย่าพิมพ์อะไรที่มันยาวเกินมานะคะเดี๋ยวระบบก็จะแบบ ลบความคิดเห็นอะนั่นแหละ สำหรับใครจะคอมเมนต์ก็ อ่านกฎกติกาในการคอมเมนต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ใน Description แล้วกันนะถ้าเกิดเออฉันจำคำนี้เอาไว้ได้ว่าจับ เออจะไอ้นี่เขียนเอาไว้ที่คำอธิบายคลิป อะถ้าเกิดฉันจำคำนี้ได้ทุกคน ถ้าเราจำคำนี้ได้นะทุกคน ถ้าเราจำคำนี้ได้แล้วก็จะไปเขียนนะ แต่รู้สึกว่าคลิปมันน่าจะยาวเกินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเช็คก่อน โอเค เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมคลิก subscribe คลิกไลค์คลิกแชร์คลิก คลิกให้หมดเลย <laughs> คลิกให้หมดเลยที่มันอยู่หน้าช่องอ่ะทุกคน <laughs> แล้วก็คลิกให้หมดเลยที่อยู่หน้าคลิปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายอุ้ยเกมเมอร์ใส่หัวร้อนอีกแล้วอ่ะ